ในเกาหลีนะคะจะมีงาน 알바 ค่ะ ถ้าภาษาเกาหลีเขาเรียกว่างาน 알바 นะคะ เหมือนพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานพิเศษคือไม่ใช่งานประจำเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอายุเยอะนะคะที่ทำ ก็จะมีตั้งแต่ 40 50 60 เลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวัยรุ่นทำมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีวัยรุ่นทำแล้วเนาะ เพราะว่ารายได้มันดีอะนะคะ มันคืองานพวกงาน 노동자 ค่ะ เป็นงานก่อสร้างเนาะ เป็นงานใช้แรงงานนะคะ ก็จะมีทั้งก่อสร้าง มีการต่อเรือ หรือว่างานอะไรที่เราต้องทำหนักๆอะค่ะ มีถึงกระทั่งงานสวนด้วยนะคะ แบบว่าไปทำสวนเป็นรายวัน เป็นงานรายวันอะนะคะ เขาก็จะมีสำนักงานหางานนะคะ ในโซลที่นานาเห็นดูจากสารคดีอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่กูโรนะคะ วันที่เขาไปถ่ายเนี่ย คนที่มาสมัครงานเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมากันตั้งแต่ตี 3 ตี 4 เลยนะคะ เพื่อมาจองคิวนะคะ แล้วก็จะเข้าไปในสำนักงานเนาะ แล้วก็ไปจองคิวว่า เออ วันนี้มีงานอะไรบ้าง เขาจะได้คิวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ คนไปเนี่ย 300-400 คนเลยนะคะ ไปกันเยอะมากเลยนะคะ แต่บางวันเนี่ยเขาเลือกแค่สี่ห้าคนหรือว่า 10 คนอะไรเงี้ยค่ะ ที่เหลือก็คือต้องตกไป ก็คือไม่ได้งานไป ถามว่างานพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ งานพวกนี้อาจจะเป็นโรงงานที่เขามีงานโรงต่อเรือหรือว่าโรงงานอะไรใหญ่ๆ ที่วันนั้นอาจจะมีคนที่เขาขาด เขาอาจจะต้องการแค่ 10 คน หรือว่าห้าคน หรือว่าสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแจ้งมาพวกสำนักงานพวกนี้ให้หาคนไปอะนะคะ ถ้าเมื่อเขาได้รับคน สมมติเขาเลือกคนได้แล้ว สมมติเขาต้องการ 10 คน 10 คนนี้ก็จะนั่งรถตู้ไปนะคะ แล้วเขาก็จะไปส่ง รายได้เนี่ยสำหรับงานที่ใช้แรงงานแบบนี้นะคะ รายได้ก็อยู่ที่ 300,000 ถึง 500,000 เลยนะคะ แล้วแต่ความเสี่ยงความยากง่ายของงานยังไงอะนะคะ ใหญ่ก็จะเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยอะนะคะ ที่เขาแบบว่าอาจจะแบบ retire แล้วไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ย คนที่อายุเยอะในเกาหลีเนี่ย สมมติว่าถ้าลาออกจากงานหรือว่าไม่ได้ทำงานประจำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะหางานประจำยากอะนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมาทำงานพวกนี้กันอะนะคะ ที่นาเห็นมาหลายๆสารคดีนะคะ เป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นพวกงานสวนนะคะ หากใครเคยได้ข่าวอะไรพวกนี้บ้าง หรือว่าเคยไปทำงานอะไรพวกนี้บ้าง ได้เงินเดือนเท่าไหร่ ทำกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ